รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
สนับสนุนโดยสินเชื่อเคหะธนาคารออมสิน บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
นี่ นางลำดวน ทำงานให้มันคุ้มเงินเดือนหน่อยได้ไหมฮะอะไรเนี่ยฮะทำความสะอาดให้มันดีๆหน่อยเก้าอี้นะลากมันออกมาบ้างได้ไหมฮะ
แล้วลากทำไมเจ๊นี่เอานี่เข้าไปกวาดออกมามันก็ออกมาแล้วพวกขยะพวกฝุ่นเนี่ย
นี่ว้าย ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นย่ะ
ทำไม
นี่นางลำดวนฉันหมายความว่าเก้าอี้เนี่ยลากมันออกมาเนี่ยลากมันออกมาแล้วก็หงายเก้าอี้แล้วก็ปัดฝุ่นที่มันอยู่ใต้ขาเก้าอี้เนี่ย
อ๋อ
เข้าใจไหมอะไรที่มันอยู่ข้างใต้ข้างใต้ที่มันสกปรกอะกวาดให้หมด
อะ
อะไร
ไหนอะ
อะไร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 เธอเนี่ยฮะเดี๋ยว โอ้ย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  นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 พิงกี้
ฮะ อะไร
นี่ฉันบอกก่อนนะถ้าเกิดเธอถอยมาแล้วฉันไม่หยุดโดนอะไรฉันช่วยไม่ได้แล้วบอกก่อนนะ
อุ้ยอุ้ย
ทำไมเธอจะต้องเถียงฉันตลอดเวลาฮะ
ก็เจ๊บอกเองเนี่ยมันจะลากทำไมเราก็ยกขึ้นมาแล้วก็กวาดเข้าไปก็ทำตามเจ๊แล้ว
แน่ดูดิแหมนี่เถียงคำไม่ตบฟาก
บอกดีๆเจ๊ทำไมมีเรื่องเหรออยากมีเรื่องเหรอ
แบบนี้มันต้องเอามือกูไปไหนวะเนี่ยมือกู
อะไร
แบบนี้มันต้องตบแล้วพูดจาแบบเนี้ย
นี่เตรียมไว้แล้วเก้าอี้เนี่ย
เอาที่สู้
เอาฟาดที่ใช่
สู้ใช่ไหม
อีเจ๊โฉด
สู้ใครเจ๊โฉมฉันชื่อเจ๊โฉมย่ะ
กูอดทนมา กูอดทนมานานแล้วเนี่ยมึงอะ
เอาสิเอาสิอ่ะตบแล้ว
น่ะส่วนงูมัน
เฮ้ยหยุด อะไรกันนักกันหนาเนี่ยเสียงดังเอะอะโวยวาย
เฮียคะ
วันๆไม่ทำอะไรจ้องแต่จะทะเลาะกันไอ้ปะไอ้แปะ จัดการ
ครับนาย
ว้าย
นี่จัดการ
ไอ้ยศ <laughs> มึงยิงกูไม่เข้าหรอกเว้ยเพราะกูกายาเหล็กเว้ย
วันๆดูแต่ละครนี่มึงเอาปืนออกไปยิงทำไมเนี่ย
ก็เฮียสั่งบอกให้ยิงเลย
กูบอกสักคำไหมว่ายิงกูบอกแค่จัดการ
เอาจัดการมันก็ต้องยิงสิครับทีหลังเฮียจะสั่งอะไรเนี่ยให้มันละเอียดสิครับ
ใช่
จัดการหมายว่าแยกออกจากการเอาลำดวนออกมาแล้วเอาเมียฉันออกไปไกลๆไม่เอาปืนมายิง
โอ้ก็ต้องสั่งให้ละเอียดสิครับ
ดีนะว่าเมียกูหนังเหนียว
เฮียใจร้ายดูดิอยู่ๆก็ให้ลูกน้องมายิงอ่ะ
เป็นอะไรนักหนาเนี่ยเราเนี่ยฮะ
ดูเฮียดูมันสิดูมันดูมัน
ทำไม เอาโอ้โห ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร
ดูแลน้องเขาครับ
ใช่ครับ
นี่วันๆไม่ทำอะไรจ้องจะดูปืนพวกมันอยู่เฮ้ยอย่าไป แล้วลำดวนแกทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวลั่นป้งป้างมาทำไง
เขาขัดลำกล้องแล้วก็ยิงไง
ไม่ต้องดึงแล้วไอ้รุ่นนี้มันเป็นโม่
อ๋อเหรอคะเฮีย
มานี่สิเรา
เป็นหม้อ
เห็นไหมล่ะเฮีย
มานี่สิ
ค่ะ
ดูสิฮะมันสนใจการงานที่ไหนล่ะฮะวันๆหนึ่งอะ
กำลังดูอยู่เนี่ยพิจารณาดูแล้วเนี่ยสวดทรงองค์เอวเนี่ยเธอนี่นะสวยขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันแล้วสวยเซ็กซี่ขยี้ใจเฮียเหลือเกิน
ครับผม หนูเหรอคะ
ใช่อะสิ
ใคร
แล้วหันมาดูทางนี้ นี่มึงไปทำอะไรมาในเหี่ยวทั้งตัวเลยนะฮะ วันๆเนี่ยอยู่ว่างๆหัดไปฟิตเนสอย่างนี่ลำดวนเขาบ้างนี่เขาเล่นทุกวันวันไหนไม่เล่นนี่เขากระส่ายกระสับ
รู้ด้วย
เข้าใจไหม
สภาพอย่างนี้สวยตายละ
เอา
เจ๊
นี่มึงพูดอย่างนี้มึงว่าเขาไม่สวยเหรอที่ถ้าให้ฉันเลือกนะให้ฉันเอานะฉันเอาเขานะ
โอ้โหยนี่แม่แต่เฮียเลยเป็นฉันฉันก็เอา
เฮ้ย นี่แกเป็นผู้หญิง
ก็ใช่เลยเอามาตบล้างน้ำในปากดีอย่างเงี้ย
อิจฉาเขาสิดูแลร้านนะดูแลให้มันดี
วิมีแขกมาค่ะเฮียเดี๋ยวขอไปต้อนรับแขกกันนะคะ
เอาไปรับแขก ไปรับแขก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊โซเฟียใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้อง
โอ้ยใส่แว่นจนจำไม่ได้เลยค่ะเชิญนั่งค่ะ
อย่า
แล้วนี่เจ๊ใครมาด้วยคะ
มาแล้วนะ นั่นใครอ่ะ
นี่มึงเป็นประหลัดจะถูพื้นทำไม
ใครไปวางไว้ข้างนอก
ของที่ร้านครับของที่ร้านครับ
นี่ผัวฉันผัวฉัน
อ๋อ
มาประจำ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่ประหลัดขีกประหลัดขีก
เฮ้ย
บอกอันนี้จะชื่ออะไร
ประหลัดดองค่ะ
อ๋อประหลัดดองโอ้โหคุณนายมาตั้งนานเหนื่อยไหมคะรับอะไรไหมคะนี่อะไรคะกระเป๋าใหม่เหรอคะ
แล้ว กระเป๋าใหม่
บอกเขาไปสิแบรนด์เนมฉันเพิ่งซื้อให้700,000
700,000 700,000
700,000
มันเป็นหนังหมาตายในท้องแพะนะ
จริงเลย
ไม่ใช่ถูก
คุณนายคะรับอะไรไหมคะ
รับแขกไง
อ๋อรับแขก
จ้า
คุณนายชอบรับแขกด้วยเหรอคะไม่รู้เลยนะคะเนี่ย
โอ้โหจะพูดจะหาว่าคุยเมื่อก่อนนะฉันติดเบอร์ตองนะยะ
จ้า เมียฉันนี่ไม่ธรรมดาทั้งรับแขกฝรั่งรับยา
ค่ะ
นี่ รับแขกในที่นี้หมายถึงว่าแขกนี่ชอบเล่นไพ่ตองเขาก็เลยเล่นไพ่ตองรับแขก
ถูกต้องถูกต้องแม่มาคลายเครียดที่ฉันจะดูตลก
อ๋อเล่นไพ่ เล่นไพ่ ดูตลกเหรอคะคุณนายถามจริงคณะนี้มันน่าเบื่อคุณนายชอบดูเหรอคะหนูยังเบื่อมันเลยค่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
ใช่
นี่ถ้าไม่เตือนฉันนึกไม่ออกว่าเบื่อนะกลับบ้านเถอะไป
ล้อเล่นค่ะล้อเล่นค่ะ
ไม่เอาไม่เอานี่
ล้อเล่นค่ะ
ฉันจะฟังลำดวนเนี่ยร้องเพลงจ้า
ฟังหนูร้องเพลงเหรอคะ
ฉันจะดูตลก
เฮ้ยฉันจะฟังเพลง
กูจะดูตลก
กูจะฟังเพลง
กูจะดูตลก
กูจะฟังเพลง
จะดูตลก
สวัสดีครับ
นี่ใครอ่ะ
อ๋อผมเจ้าของร้านครับ
เจ้าของร้าน
แต่งตัวเหมือนคนปล้นรถทัวร์เลยนะเรา ผมเผ้าอะไรส่ง
ไว้เทนเกาหลีครับนั่งก่อนครับเฮียครับเดี๋ยวได้ดูทั้งตลกได้ฟังทั้งนักร้องแต่ตอนนี้มากันเหนื่อยๆ ทานอาหารก่อนดีไหมครับ
ได้
เธอเอาอะไรเย็นๆมาจิบกันก่อนดี
รับอะไรคะ
ลำดวน
ไหม
ไปเอาเมนูมา
ได้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องๆรับให้นะครับ
นี่ มีอะไรมั่งแนะนำหน่อยว่ามีอาหารอะไรบ้าง
ให้ลำดวนแนะนำให้
เมนูเหมือนมีคนวางไว้ตรงนี้เลยนะ
จ้าฮะ
นี่บางอย่างก็ไม่ต้องไปบอกเขา
นี่มันเล่นตลกไปเปล่าวะเนี่ย
เออ
ซื่อจัง
คุณนายคะ
มีอะไรบ้างไหนลองว่าสิ
มีเยอะมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนแปะซะมาละผัดไข่น่องไก่แช่เหล้าเกาเหลาเนื้อตุ๋น
มา
อะไรคะ
โอ้โห นี่นอกเหนือจากนั้นมีอีกไหม
มีอีกค่ะแกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลชูจีแม็กซ์มันผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊ะแตก
ฉันชอบฉันชอบ
ชอบอะไร
ฉันชอบแกงกะหรี่แต่ว่าฉันเอาแต่แกงนะเพราะฉันมีแล้ว
ผงกะหรี่อยู่ในครัวครับ
ปากเธอแกว่งหาเสี้ยนอยู่เรื่อยเลย
ที่รัก
ฮะ
คะ
ฉันคอแห้งฉันอยากทานน้ำอ่ะ
น้ำอะไรคะ
ผมเอาน้ำปฏิเสธน้ำปฏิเสธ
ฮะ น้ำอะไรปฏิเสธคะ
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่าได้ค่ะน้ำเปล่า
แต่ว่ามีข้อแม้ว่าปั่นด้วยนะ
น้ำเปล่าปั่น
จ้า
นี่จะปั่นให้เป็นอะไรเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ยฮะ
ฉันคุณนายนะเข้างานสังคมบ่อยๆแล้วก็
เอ้ยเธอฉันแนะนำให้เธอดีกว่า
เอาอะไรดี
สำล้อปั่นสำล้อปั่น
โอ้ยอย่ากินเลยครับเดี๋ยวติดโซ่ฮะ
ของฉันขอเป็นน้ำข้าวถ้วยหนึ่ง
เธอเก็บพิสดารหน่อยปั่นด้วย
น้ำข้าวปั่น
เอาปั่นด้วย
เฮ้ยแต่ร้านเรามีค่ะทั้งน้ำเปล่าปั่นกับน้ำข้าวปั่นแป๊บนึงนะคะ
ใส่ลำดวนไปจัดการให้ลูกค้าเขา
ค่ะ
มันต้องอย่างนั้นเอ้ยฉันอยากฟังเพลงจังเลยว่ะเมาผ่าโลกมีไหมตัวอย่าง
เรียบร้อย
sample สักเพลง
มีไหม
เมาพะโลไอ้ที่ไอ้อยาก
อยากเมา
เมา
เมาให้เขาทลาย
แต่
เมาละให้ควายอิจฉา เมาละให้เมียขอหย่าอยากเมาละให้หมาไม่มอง
เอาไหมเพลงนี้
ถ้าร้องจบเนี่ยนะฉันให้ 4,000 เฮ้ยแต่ว่าวันนี้ไม่อยากฟัง
มึงยังไม่อยากฟังหรือมึงยังไม่มีเงิน
วัด มีเพลงนี้ไหม
เพลงอะไรครับ
ทำไมคะ
ดีดีดีอะไร
ดีดีดี
ชีวิตดีดีอะไร
ดีดีดี ดี
ดีไม่
ดีดีดี
ดี ดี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 
ดี เฮียครับเฮียตายเหรอครับ
เพลง
ไอ้นี่มันธรณีกันแสง
อ๋อไม่ใช่ชีวิตดีดี
เนี่ย
ถ้าไม่ฟังเพลง
เธอคิดเพลงไปก่อนเอาตลกมาดูก่อนดีกว่า
ตลกจะดูใครอยากดูใครครับ
อ๋อ มาที่นี่ก็ต้องดูชมพู่ก่อนบ่ายสิยะ
ชมพู่ก่อนบ่าย
ถูกต้อง
อ๋อชมพู่ไม่ว่างครับติดเดินสายครับ
จะอุ้ยเดินสายเล่นตลกเหรอ
เดินสายเก็บซองงานแต่งครับ
งั้นเอา หนูเล็กก่อนบ่าย
หนูเล็ก
จ้า
โอ้เสียใจด้วยครับหนูเล็กกำลังแพ้ท้องครับ
ข่าวก็บอกคลอดแล้วยังแพ้อยู่อีกเหรอ
อ๋อนี่แพ้ท้องลูกคนที่6ครับ
โอ้ กะทำเป็นอาชีพเป็นอาชีพเลยเหรอเนี่ย
ครับไหมยังไม่ทันละลายเลยครับท้องอีกแล้วครับ
ตายแล้ว อันนี้นี่คนนี้เลย ตั๊ก ลีลา
ชอบ
โอ้ตั๊ก ลีลานี่ยิ่งไม่ว่างเลยครับ
เอาเขาทำอะไรอ่ะ
เขาไปดูแลบริษัทครีมของเขาครีมลวงโลกลวงโลกฮะ
ลวงข้าว
บอกฟ้อง
ฉันเคยได้ยินของเขาลวงข้าว
ลวงข้าวครับลวงข้าว
ไม่ว่างแล้ว
นี่ก็ทำธุรกิจไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย
เขาดังมาก ในก่อนบ่ายนี่ไม่มีเกินคู่นี้ไม่มีใครเกินใครโย่งพวง
นี่คู่นี้นายโย่งกับน้าพวง
เฮ้ยนายโย่งน้าพวง
อุ้ยตายจัดอย่าพูดอย่างนั้นสิอย่าพูดอย่างนั้นพูดไม่ได้
ทำไมเหรอ
นี่ไม่รู้อะไรเหรอว่าโย่งอ่ะเขาตายแล้วเฮ้ยโย่งกับพวงนี่ตายคู่กันเลย
พูดเล่นนะ
เขาตายแล้ว
เป็นอะไรตาย
ก็ตกต้นใบกระท่อมตาย
เอาอย่างนี้แล้วฉันจะได้ดูตลกไหมวันนี้
พี่เอางี้ดีกว่านะเดี๋ยวให้นางลำดวนเล่นตลกให้ดู
อุ้ยตายมันสวยสักขนาดนี้มันจะขำเหรอ
อุ้ยคุณขำ
ไม่ค่ะหนูถนัดสายนางเอก
ใช่
สายตลกไม่ค่อยถนัด
ตลกไม่ถนัด
มันสวย
ถ้าไม่ถนัดฉันไล่แกออก
งั้นจะลาออก
โอเค ออกไปเลย
อ้าว ล้อเล่น
ล้อเล่นใช่ไหมอาเจ๊ก็ล้อเล่นเหมือนกันถ้าอยากจะอยู่ก็ต้องเล่นตลกให้เขาดู
เขาทำตลกได้ครับ
ได้
จำน้องทรายคุณแม่ขอร้องได้ไหม
ดู
อ๋อที่
เนี่ยเขาทำแม่ขอร้อง
ได้เหรอ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
คุณแม่ขอร้อง
คุณแม่ขอร้องคุณแม่ขอร้อง
เฮ้ยคุณนาย
อุ้ยตาย
ไม่รู้ตัวมาก่อนเลยอะว่ามีความสามารถพิเศษด้านนี้
ถ้าอย่างนั้นรีบเล่นเลยฉันไม่ว่างฉันจะรีบไปงานศพ
เอาไปงานศพใครคุณนาย
ศพตีโดนเมียแทงตาย
ตีโดนเมียแทงตาย
โดนเมียแทงตาย
เฮ้ยจริงเหรอ
ตายวันเดียวกับนุ้ยเลยอะ
อ้าวเดี๋ยวนุ้ยมันเป็นอะไรตาย
โดนเมียยิง
โอ้ทั้งตีทั้งนุ้ยเลยเดี๋ยวจัดตลกให้ดูนี่เดี๋ยวให้น้องลำดวนเล่นด้วยไอ้ลำดวนไปเตรียมคณะไอ้นี่ของตัวไปเข้าไปเตรียมคณะเดี๋ยวดูตลกกันฮะพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับตลกคณะ สี่ยอดอร่อย
สวัสดีครับ
นี่
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
มาดูตลกหรือมาเที่ยวตลาดไทยเนี่ยฮะ อะไร
ทำไมครับ
ไม่อะคะ
ก็โปรโมทสวัสดีโปรโมทคณะ
ใช่ครับผม
พูดพร้อมกันฟังไม่รู้เรื่องพูดทีละคนสิยะ
อ๋อ
ได้ครับ
โอเค
ส
วัสดี
แขก
ผู้มี
โอ้ยอันนี้มันก็พูดทีละคนเกินไป
เอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมพูดนำไป
ครับ
แล้วผมลงคำไหนคุณก็พูดลงคำนั้นแล้วกัน
อ๋อพวกเราพูดตาม
พูดตามได้ไหมสวัสดีครับ
ครับ
แขกผู้มีเกียรติ
เกียรติ
วันนี้พวกเรา
เรา
ดีใจมาก
มาก
ที่ทุกท่าน
ท่าน
มาเยี่ยมร้านเรา
เรา
อยากบอกว่า
ว่า
อาหารร้านเรา
เรา
ไม่แพง
แพง
สนับสนุนโดยแป้งเด็กน่ารักคิสหอมกลิ่น sweet berry และ fresh ยาสีฟันสมุนไพรตามหมอจุฬาสูตร extra และสูตรดั้งเดิม
สวัสดีครับ
ครับ
แขกผู้มีเกียรติ
เกียรติ
วันนี้พวกเรา
เรา
ดีใจมาก
มาก
ที่ทุกท่าน
ท่าน
มาเยี่ยมร้านเรา
เรา
เราอยากบอกว่า
ว่า
อาหารร้านเรา
เรา
ไม่แพง
แพง
แพงก็ไม่มาก
มาก
กราบขอบพระคุณ
คุณ
ทุกท่าน
ท่าน
ร้านของเรา
เรา
มีบริการ
การ
ในด้านห้องน้ำ
น้ำ
ห้องน้ำของเรา
เรา
รับรองว่า
ว่า
ไม่เหม็น
เหม็น
เหม็นก็ไม่มาก
มาก
มากก็ไม่เยอะ
เยอะ
วันนี้คุณนาย
นาย
สวยมาก
มาก
ดูแล้ว
แล้ว
คุณนายไม่แก่
แก่
แก่ก็ไม่มาก
มาก
มากก็ไม่เหี่ยว
เหี่ยว
นี่เขาว่าเมียแล้วมึงหัวเราะทำไมเนี่ย เอ้าก็เขาเล่นฮานะที่รัก
มาคาเฟ่ทั้งทีนะครับ มาบรรยากาศสนุกสนุกไหมครับ เป็นเพลงแรป
ร้องเต้นกระตุ้นเลย
ครับผม เฮ้ย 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 เฮ้ย
วันนี้เป็นไม่มีโปรแกรมจะทำอะไร ไปหาเพื่อนไปที่อยู่ มี
มองกูทำไมวะหน้าเหมือน
ใจอดใจอยากการเต้นมาจากไหนครับ
อ๋อพอดีผมฟิตนะเพราะผมออกกำลังกายเยอะครับผม
มันต้องร้องคำลงท้ายให้ด้วย
อ๋อครับผม
อย่างวันนี้วันหยุดวันนี้เป็นวันว่าง
อ๋อ โอเค
ได้ไหมเนี่ย
ได้
ดนตรีมา เฮ้ โยโย
อีคนที่สองหน้าเหมือนลิเก
วันนี้วันหยุดวันนี้เป็น
วันว่าง
ไม่มีโปรแกรมจะทำอะไร
วันว่าง
เลยไปหาเพื่อนบ้านที่อยู่
วันว่าง
ผมมีหนทางคลายเครียด
วันว่าง วันว่าง
ทำไมว่างหลายวันจังครับ
พอดี วันว่างเยอะ
นี่บอกเขาว่าต่อเนื้อด้วย
ต้องต่อเนื้อไปด้วยให้เพลงมันยาวๆเข้าใจไหมครับ
ได้ครับผมได้ครับผม
ดนตรีมา วันนี้วันหยุดวันนี้เป็น
วันว่าง
ไม่มีโปรแกรมจะทำอะไร
สักอย่าง
เลยไปหาเพื่อนบ้านที่อยู่
ข้าง
ผมมีหนทางคลายเครียด
ให้เรา
ไปเที่ยวกันไหมไปดูหนังกันไหมเพื่อน
ไม่ไป
ไม่ไปกับเขาหน่อยอ่ะ
ไม่ไป
ไม่ไปก็ร้องต่อไม่ได้จบเพลงเลยครับ
เอาแรปอีกอย่างนึงดีกว่า
เปลี่ยนแรปบอก
สไตล์ผมเลย
เปลี่ยนเลยครับ
10 20 30 40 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 10 20 30 40
มองกูอีกแล้ว มองทำไม
แล้วเต้นอะไรนักหนาแล้ว
มองทำไม
กูไม่เชื่อนะว่าคนนี้นางเอกพิงกี้ ตั้งแต่เช้ามาบอกกูว่าพิงกี้นางเอกมารับเชิญอ่ะแล้วอยู่ๆคนนี้ขึ้นมากูว่าไม่ใช่
ลำดวนนี่ลำดวนเด็กเสิร์ฟร้านผม
นี่ไม่ใช่พิงกี้
ไม่ใช่นะ
คล้ายกัน
ไม่ใช่
เหมือนกันเหรอไม่ใช่พิงกี้
เขาคือ
เพอร์เจอร์
สนับสนุนโดยสบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีนมไทยเดนมาร์กโฉมใหม่ให้คุณค่าเหมือนเดิม
10 20 30 40 10 20 30 40ผมมีบัตรเงิน
ผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรอง
ผมมีบัตร30
10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถ
ชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือ
ผมชอบขึ้นลิฟต์
10 20 30 40ผมชอบลงรถ
ชอบลงเรือผมชอบลงเหนือ
ผมชอบลงลิฟต์
10 20 30 40ผมช่วยคนจน
ผมชอบคนรวย
ผมช่วยคนจน
ผมช่วยคนรวย
ช่วยหนูด้วยหนูติดอยู่ในลิฟต์
ไปนั่งอยู่ทำไมในลิฟต์เก่งอันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวเลยรู้ใช่ไหมว่าประเทศไทยมีทั้งหมด 77 จังหวัด
รู้ครับ
เราจะให้ทุกคนเอ่ยจังหวัดที่มีสอเสือนำหน้ามาคนละหนึ่งจังหวัด อย่างผมเป็นตัวอย่าง สระบุรี คุณ
สริงบุรี
สั่นเลย
สิง
สริง
เฮียชอบเฮียชอบสิงห์บุรีธรรมดาไม่ต้องเป็นสริงไม่ต้องสระบุรี
สิงห์บุรี สุพรรณบุรี
สุรินทร์บุรี
มีด้วยเหรอ
สุรินทร์ไม่มีบุรี
พอดีเป็นคนเรียนสูง
คนเรียนเยอะใช่ไหม
เรียนเยอะเรียนสูงนี่เรียนบนยอดมะม่วง
ใช่ครับผม
ต่อไปเอ่ยจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยปอปาประจวบคีรีขันธ์
ปราจีนบุรีปนมเปญ
อะไร พนมไม่เอาประเทศไทยครับประเทศไทย
ครับผม
ประเทศอื่นไม่เอา
โอเคหนูเดี๋ยวตัวท้ายผิดมึงตีอย่างนี้มั้งนะ
ตัวท้ายครับ
ตัวนั้น
ได้ครับผม ประจวบคีรีขันธ์
ปราจีนบุรีปทุมธานี
แป้
เฮ้ย
ตีเลยตี
ไม่มีแต่
ไม่ตีอ่ะ
เอาไม่ตีเหรอ
อะไรนะ
เอาไม่ตีเหรอ
โอ้ยทำไม่ลง
ทำไมเป็นแพร่
อ้าวก็เป็นคนเหนือเจ้าก็อยากจะอู้กำเมืองเจ้า
แม่
เหนือละเจ้า
เจ้า
โอ้ยนั่งกับคนเหนือละกาใครถามมึงอะใครถามมึง
เคยไปอยู่เหนือไม่มีใครถามอยากบอกกับกา
แต่กา
แต่กา
กา
พี่คนเหนือกา
โอ้ยคนที่ไหนก็
จากพวกเราทีมงานสี่ยอดอร่อยขอบคุณครับ
นี่ฉันก็เคยขายอันนี้นานๆเจอกันที
ขายอะไร
ขายรวมมิตรอ่ะ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
นี่แกขายอะไร
กะหรี่พับ เอาส้มตำใส่จานนะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ป้า